ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้รู้คร่าวๆกว้างๆไปกับอาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะคะ
ครับ ครับ
หนึ่งในห้าเซียนของประเทศไทย
ใช่ เรียกว่าท่านท่าน
แล้วไม่ได้ขอเวลาได้ง่ายๆนะ
อ่าท่านอาจารย์เนี่ยครบเครื่องมากนะครับสำหรับท่านอาจารย์ต้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ
<laughs> ค่ะ
พระเบญจภาคีพระเกจิทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าอาจารย์สามารถ
ค่ะ อืม
ซื้อขายได้หมดนะครับ
อ
เก่งมากนะครับ
ืม
เป็นบุคลากรอีกหนึ่งท่านที่ผมให้ความ
ค่ะ เคารพนับถือ
เลื่อมใสนะครับ นับถือเป็นครูบาอาจารย์นะครับนะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะอ้าวนะคะแต่ช่วงเบรกนี้เบรกสุดท้ายก็จริงนะคะแต่เราก็ยังคงเปิดสายให้พูดคุยอาจารย์รันได้อาจารย์รันก็เป็น่หนึ่งในเซียนพระที่มีความคร่ำหวอดในวงการพระมาอย่างยาวนานด้วยเช่นเดียวกันนะคะโทรมาค่ะตอนนี้
ครับ อืม ใช ครับ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหกหนึ่งนะครับเอสเอ็มเอส
หนึ่งนะคะ โทรมา
อ่าก็สี่สองสาม
ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะพูดคุยกันแล้วก็ส่งคำถามมานะคะเราจะได้เดี๋ยวให้อาจารย์รันเนี่ยคอยตอบคำถามนะคะเขาบอกว่า
ครับ อืม
มีคำถามนะคะก็ส่งตะกรุดค่ะอาจารย์หลวงพ่อทนหลวงพ่อทนหลวงพ่อทบ
ครับผม ทบ อ่าพ่อทบวัดชนแดน
อ่า เท่าไหร่คะน่าจะถามถึงเท่าไหร่เนาะ
นะครับ อ่าถ้าเป็นตะกรุดยุคต้นๆเนี่ย
ค่ะ
จะเล่นกันอยู่ประมาณสัก หลักหมื่น
อื
ต้นจนถึงหมื่นกลางๆนะครับ
ม
แล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตะกรุดธงชาตินะตะกรุดลายธงชาติอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณหมื่นเศษๆครับ
ค่ะ อืมนะคะอ้าวมาโทรเข้ามานะคะเปิดสายอยู่นะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง นะคะโทรมาพูดคุยกันกับอาจารย์รันนะคะซึ่งรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิเนี่ยถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะที่จะพูดคุยกับอาจารย์ได้แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องกันแบบเต็มๆนะคะอาจารย์รันเนี่ยก็จะอธิบายให้ฟังไม่มีกั๊กด้วย
ครับผม อืม จ้ะ อันนี้คุณคุณคุณซินอ่าคุณนันทวัฒน์นะครับแซวมาบอกเสียงอาจารย์ต้อยดังกว่าอาจารย์นรันในห้องส่งอีก <laughs> นะ
นะคะ <laughs> นะคะก็ก็จะอธิบายไง
ผมเป็นคนพูดเบา
อ่า
นะเดี๋ยวเทปของอาจารย์ต้อยเนี่ยผมขออนุญาตท่านแล้วนะครับเดี๋ยวดูคิวคิวดูคิวอีกทีว่า
ค่ะ
จะสัมภาษณ์วันไหนนะผมน่าจะรบกวนท่านอาจารย์ต้อยเนี่ย
อืม
บรรยายเรื่อง พระบูชาเชียงแสนก่อน
อื
นะครับเชียงแสนสุโขทัยอู่ทองอย่างเงี้ยไล่มาเจาะเอาแบบให้ละเอียดเลยนะครับ
ม ค่ะ ไล่ไปเลยเนาะอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่
ว่าวิธีการดูเชียงแสนดูยังไง
ค่ะ
อู่ทองดูยังไงนะครับ
ค่ะ อ่า
สุโขทัยดูยังไงผมเชื่อว่า แฟนคลับเราหลายๆท่านที่อยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะรู้
ใช่
อยากจะรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับบางครั้งเนี่ย
นะคะ
ผมไปนั่งฟังอาจารย์เขาบรรยายบ่อยนะครับบางอย่างผมไม่รู้เลย
ค่ะ อ่า
บางอย่างก็ไม่รู้เลยนะครับพอฟังอาจารย์แบบอ้าว
ค่ะ อ๋อนี่นี่เรายังไม่รู้เหรอเนี่ยใช่ไหมอาจารย์
แล้วมีอย่างนี้ด้วยอ่า ใช่
นะคะอ้าวมีคำถาม
ใช่นะครับอาจารย์ท่านเก่งมาก
อาจารย์ขามีคำถามค่ะเหรียญรุ่นแรก
หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะครับถ้าเป็นหูเดียวนะครับเป็นหูเดียวอยู่แสนเศษๆจนถึงสองแสนถ้าสวยนะครับแต่
หลวงพ่อแช่ม ค่ะ อืม ค่ะ
standard ทั่วไปก็เจ็ดแปดหมื่นแสนนะครับ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเป็นสองหูสองหูอยู่หมื่นต้นๆนะครับหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นได้ถ้าสวยนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะยังคงโทรมาได้ค่ะมีเวลาเหลืออยู่อีกประมาณห้านาทีได้
ครับ
นะคะมาพูดคุยกันกับอาจารย์รันมรดกไทยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องใครมีพระเครื่องนี่ก็สามารถส่งภาพมาให้อาจารย์รันดูได้นะคะที่ไอดีไลน์
ครับ อืม ครับผม
อาจารย์ยังคงใช้เหมือนเดิม
อ่ายูเอ็น หกเก้าหกเก้า นะครับอันนี้คุณเบนซ์ใช่ป่ะ
ค่ะ อ่า
คุณเบ
คุณชายหนึ่งบุญเรืองมาหลายท่านค่ะ
อ่าคุณเบนซ์บอกมาจบพอดีดูย้อนหลังได้ครับพี่
อ่าไปดูย้อนหลังได้นะคะฝาก
นะ คุณชานนท์อ่า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน
ครับ
YouTube กด Subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดเนี่ยแหละสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้กด
ครับ
Subscribe นะก็เลยอาจจะมาไม่ทันอย่างนี้
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กดกระดิ่งนะ
ค่ะ นะคะก็จะดูย้อนหลังกันได้ไม่เป็นไรนะคะอ่ะเหรียญพัดยศหลวงพ่อรุ่งค่ะวัดท่าบือสองห้าศูนย์ศูนย์
อืม สองพันห้าร้อยนะครับถ้าถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลยก็อยู่ประมาณห้าหมื่นอัพนะครับ
อืม
แต่ถ้าหย่อนสวยหน่อยก็หมื่นต้นนะครับส่วนใหญ่แล้วปกติห้าหมื่นอัพสตาร์ทที่ตรงนั้นถ้าถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับแสนต้นๆนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะนะคะสารต้นๆนะคะตอนนี้มีคำถามอะไรส่งมาได้เลยนะคะหรือว่าพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะในเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็
อืม
ใน YouTube นะคะอาจารย์ยังคงใช้เบอร์โทรศัพท์เดิมอยู่
เบอร์เดิมครับผมนี่เสร็จเสร็จธุระหมดละน่าไม่มีอะไรเหลือละ
ค่ะ อ่าหลวงปู่หมุนรุ่นแรกวัดบ้านจานค่ะอาจารย์คะ
หลวงปู่หมุนรุ่นแรกเนี่ยจะมีสองแบบนะครับจะมีเหรียญ
มีแบบไหนบ้างอาจารย์
เหรียญครึ่งองค์ตอกเลขหนึ่งนะครับตอกเลขหนึ่งตรงสังคติเนี่ยอันนั้นก็อยู่ประมาณสักห้าหมื่นบวกลบ
ค่ะ อ
นะห้าหมื่นบวกลบนะครับส่วนเหรียญมนพการนั่นก็รุ่นแรกเหมือนกัน
ืม ค่ะ
นะมนพการก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นลักษณะเป็นรูปหนุมานเชิญธง
อ๋อ
นะครับก็เลยเรียกเหรียญมนพการแต่เป็นรุ่นแรกทั้งคู่นะครับราคาอยู่หมื่นต้นๆนะครับแล้วแต่ความสวยหนึ่งหมื่น
ค่ะ หมื่นต้นๆค่ะ
สองหมื่น สามหมื่น นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะก็สี่ห้าหมื่นนะครับเงินแสนเศษๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นทองคำทองคำสี่ห้าแสนนะครับ
บวกราคาทองไปด้วย
ใช่สี่ห้าแสนจนถึงเจ็ดแปดแสนนะแล้วแต่นะครับแล้วแต่เลขด้วยอืม
นะคะ ค่ะ ค่ะมีคำถามในคอมเมนต์ค่ะอาจารย์คุณบัณฑิตนะคะพระปิดตาขมวดมวยหลวงปู่เรื่องวัดใหม่พินวัดใหม่พินพินพรใช่ไหมอาจารย์หรือว่าอะไรนะหนูอ่านผิดต้องขออภัย
ครับ วัดใหม่พินสุวรรณเออปิดตาผมมวยใช่ไหมปิดตาผมมวยถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่หมื่นต้นๆนะ
ค่ะ หมื่นต้น
นะหมื่นเศษๆหมื่นต้นจนถึงหมื่นเศษๆนะครับ
ๆค่ะอ่าทีนี้มีคำถามสมเด็จปรกโพหลวงปู่โต๊ะสองห้าหนึ่งแปดค่ะ
ครับ อืม โพหนึ่งแปดหมื่นบวกลบ
หมื่นบวกลบนะคะ
อ่าหมื่นเศษๆอ่ะครับแต่ถ้าไม่สวยก็ลงเป็นพันนะครับ
อ่ะตามสภาพ
ใช่
อ่ะคุณชัยวัฒน์ค่ะมีพระอยากให้เช่า
อืม
อ๋อนะคะก็ โฆษณาให้อาจารย์
อ๋อพี่ตู่พี่ตู่ลันทรายอืมพี่ตู่ลันทรายชื่อจริงเขาชัยวัฒน์นามสุดใจนะครับนะ
<laughs> อ๋อคุณตู่รันทรายเหรอคะ อืมชื่อคุณชัยวัฒน์ ค่ะเพิ่งรู้วันนี้นี่เองนะคะอ่ะวันนี้มีแฟนคลับของอาจารย์มาเยอะเหมือนเดิมนะคะยังไงก็ดูไม่ทันไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใครอยากดูเทปอาจารย์ต้อยย้อนหลังดูได้เลยใน YouTube นะครับในในเพจพระเครื่องสุวรรณภูมิก็ดูได้นะครับเป็นเกร็ดความรู้เดี๋ยววันหลังผมจะให้ท่านอาจารย์มาบรรยายให้แบบละเอียดยิบเลย
ดูได้เลย ค่ะ นะคะ อ่านะคะ
นะวิธีการดูดูดินยังไงดูศิลปะแบบไหนแยกยุคไหนยุคต้นยุคกลางยุคปลายอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดให้นะครับ
อ่า ค่ะ คำถามจากพี่โกมินค่ะ
ครับ
หล่อลอยองค์หลวงพ่อเขียนถ้ำขุนเนนอาจารย์
อ่าถ้าเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับรูปหล่อลอยองค์เนี่ยก็อยู่ประมาณสักสองสามหมื่นนะครับ
สองสามหมื่น
อ่า
สองสามหมื่นบวกลบด้วยไหมอาจารย์
ใช่ครับขึ้นได้ลงได้แล้วแต่ความสวยสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ อ่า คุณชัยหนึ่งค่ะเหรียญหลวงพ่อพัดเสือคาบมีดนะเสือคาบมีดอาถรรพ์เก้าสิบเก้าปี
อืม เสือคาบดาบอ่าเสือคาบมีดเสือคาบมีดเสือคาบดาบแล้วแต่จะเรียก
อืม เหมือนกันแล้วแต่
นะ
นะคะ
หลวงพ่อพัด
เนื้อทองแดงราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ผมไม่ได้ตามเลยครับเอ่อรู้สึกว่า รุ่นนี้น่าจะเล่นด้วย น่าจะถือเป็นเป็นรุ่นหลักของหลวงพ่อพัดอีกหนึ่งรุ่นนะครับไอเสือคาบดาบเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดขออภัยผมไม่ได้ตามยิงผ้าใหม่
อ๋อรุ่นนี้เหรอ อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะอ่ะมีคำถามจากอ่า เอส เอ็ม เอส นะคะเหรียญมรณะหลวงพ่อคง
อืม พ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับวัดบางกระพร้อมก็อยู่ประมาณสักสามสี่หมื่น
ค่ะ สามสี่หมื่น
นะ ใช่เหรียญมรณะนะครับ
อ่านะคะตอนนี้เวลาหมดแล้ว <laughs> หมดหรือยังยังนะเหลืออีกประมาณสัก
อ่า ยัง
สิบนาทีนะตอนแรกพูดผิดคือดูเวลาผิด
ครับ อันนี้อันนี้สามสี่หมื่นนี่เป็นพวกเหรียญเงินลงยานะ
อะ ค่ะ
ถ้าเป็นทองแดงหมื่นกว่าบาท
อ๋อไม่กี่เนื้อนะอาจารย์
มีทองแดงมีเงินลงยานะครับ
ค่ะนะคะแต่ละเนื้อก็
อืม ราคาไม่เท่ากัน
ราคาต่างกันไปนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ามีตอนนี้ยังคงเปิดสายอยู่นะคะมาโทรมาพูดคุยกันมาสอบถามกันนะคะจากอาจารย์รันมรดกไทยนะคะศูนย์
อืม
สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหกหนึ่งอ่า
หนึ่ง นะคะ อ่ะนะคะตอนนี้เปิดสายอยู่เวลายังคงพอมีนะคะคุณพี่อัครวินค่ะอันนี้แฟนคลับตัวยงเลย
อ่า อ่าท่านพันตำรวจอ่าท่านพันตำรวจโทอัครลินนะครับสวัสดีครับอาจารย์
ใช่ค่ะนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
นะ พี่บัณฑิตถามต่อค่ะนะบอกว่าปลาตะเพียนรุ่นประหยัดพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อจงอาจารย์
อืม ผมไม่รู้ว่าเขาแยกรุ่นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นปลาตะเพียนเนี่ย ของหลวงพ่อจงนะถ้าเป็นยุคต้นๆเนี่ย สมัยก่อนตวงสองสามพันนะครับมาหลังๆหน่อยก็สี่ห้าพันช่วงนี้ผมคิดว่าน่าจะแตะหมื่นนะ
อืม ค่ะ
อืม
อ่าเหรียญเพชร
หลักพันจนถึงหมื่น
ค่ะเหรียญเพชรกลับนะอาจารย์เพชรกลับเหรอ
เพชรกับ นะเนื้อเงินหลวงปู่แพ้วผมว่าน่าจะอยู่หลักหมื่นนะครับ
อาจารย์เหรียญเพชรกลับเป็นยังไงอ่ะขอถามหน่อยยังไม่รู้จริงๆ
เพชรกับก็สะดุ้งกลับไง นั่งไม่เหมือนกับปกติจะนั่งนั่งเอ่อนั่งจับเข่า
ค่ะ
นะนั่งเอามือจับเข่าเนี่ยเขาเรียกเพชรกับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
แบบนี้
ครับ
นะคะ อ่ะ ตอนนี้มีคำถามอะไรส่งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์รันจะตอบให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โทรมาได้พูดคุยกันนะคะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง นะคะ หรือว่าใครมีพระเครื่องนะคะที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองครอบครองอยู่ในแท้หรือเปล่า หรือว่าอยากจะแบ่งปันให้อาจารย์ช่วยเช่าก็ได้ก็ยินดีนะคะ
อืม ครับ
โทรมาหรือว่าส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม ได้นะครับ
อ่านะคะ ตอนนี้ก็ยังคงเปิดสายอยู่นะคะ พูดคุยกันนะ
อืม
อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์รัน แล้วก็ทีมงานพระเครื่องสุวรรณภูมิด้วยนะคะ อาจจะได้ไม่พลาดในการติดตามรายการพระเครื่องนะคะ ก็ยังอย่าลืมนะคะ แล้วก็เรายังคงมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพระเครื่อง
ครับ
นะคะให้ได้ติดตามกันด้วย โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งภาคพิเศษด้วยนะคะ ที่ได้มี
เป็นเทปพิเศษ
บท
ครับ
พูดคุยกันกับอาจารย์ต้อยเมืองนนท์เนาะ
ช่วงช่วงต้นเดือนมาเนี่ย
อืม
เราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ บุคลากรที่มีชื่อเสียงในวงการพระนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่า อย่างพี่ต้นอย่างเงี้ย
พี่ต้นท่าพระจันทร์
นะครับอ่า พี่ต้นท่าพระจันทร์ อาจารย์ลักษณ์อย่างนี้นะครับแล้วก็มา
ค่ะอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะคะ
มาอาจารย์ต้อยนะครับ
อาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะคะ
ใช่แล้วก็ยังมีพี่แดงรามอินทรานะครับ
อ่า
จริงๆแล้วก็อยากจะเจาะพี่แดงหลายเทปสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าพระกริ่งเนี่ยมันมีเยอะ
ค่ะ
นะ แต่ตอนนี้โฟกัสมาที่อาจารย์ต้อยก่อนนะครับอืม
อ่าจริงๆแล้วมีคนที่มีชื่อเสียงอีกหลายท่านนะ
โอ้เยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะทยอยไปสัมภาษณ์ให้
ที่ ที่อาจารย์รันเนี่ย
อืม
อ่าเตรียมไว้ให้แฟนคลับได้ฟังกันนะคะ
ครับ
ที่เขาจะออกมาถ่ายทอดความรู้หลากหลายเลย
น่ะ
นะคะ ในการดูพระด้วย แล้วก็เจาะจงพระแต่ละรุ่นนะคะแต่ละประเภท
ครับผม แต่ละแบบแต่ละอย่างแต่ละประเภทนะครับ
อ่ะ สายแรกเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่ออะไรเหรียญไหว้ครูหลวงปู่ดูปีหนึ่งเก้าเป็นเป็นเหรียญอาร์มมาพรมสีหน้า
เหรียญพระพรหมปีหนึ่งเก้า
ครับ
เดี๋ยวนะ เนื้ออะไรครับคุณอาครับ
ทองแดงครับทองแดง
อยู่หลักหมื่นนะครับ
ครับแล้วมันไม่มีอีกเหรียญหนึ่งเป็นพระพรหมเหมือนกันแต่เขาพิมพ์ไว้กรรมการแต่พื้นเป็นทองแดงแต่ตัวตัวพรหมเนี่ยเป็นเป็นเหมือนอัมพาตแปะอยู่สองสองสี
อืม เป็น เป็น เป็นเหรียญพระพรหมเหรอ
ครับ
อ่ะพอรู้พศไหม
ไม่รู้พศครับไม่มีไม่เขียนบอกพศด้วยครับผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้แหละ
เอ๊ะไม่ค่อยเขียนไม่
<coughs> เขียนเขาตอกกรรมการไว้
เอ่อลองส่งรูปมาดูก่อนได้ไหมครับ
ครับครับครับ
อ่าอย่างหลวงปู่ดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเล่นเนื้อผงนะครับอ่าพวกพรหมพวกอะไรพระผงรูปเหมือนนะครับ
ครับ
อ่าแล้วถ้าเป็นเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกเหรียญพรหมเหรียญอะไรอย่างเงี้ยจะเน้นพวกเหรียญหล่อ
เหรียญพระพรหมพวกนี้มันเป็นเป็น
อืม
อืมจะเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
เหมือนเหรียญอาร์มเหมือนเหรียญอาร์มงั้นน่ะ
เหรียญอาร์มเหรียญอาร์มเหรียญอาร์มใช่ไหมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ครับ
ขอดูรูปก่อน
ค่ะ
เหรียญพระพรหมเหรียญพระพรหมส่วนใหญ่แล้วจะอยู่หมื่นต้นๆนะพวกเนี้ย
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าเหรียญพรหมหลวงปู่ดูนะครับถ้าเป็นเหรียญข้าวหลามตัดอ่าคุณอาเขาเรียกเหรียญอาร์ม
ค่ะ
เหรียญอาร์มก็มีข้าวหลามตัดก็มี นะครับอันนั้นแล้วแต่เนื้อแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจะหลายหมื่นหน่อย
อืม
นะ
ค่ะ อ่า ขอบคุณนะคะ นะคะ อ่า อาจารย์คะ มีคำถามจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะ เหรียญจิโก ศูนย์เก้า
อืม
หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ
จิโกจิโกศูนย์เก้าไม่แพงครับศูนย์เก้าเจ็ดแปดร้อยพัน
อืม ยังพอหาเล่นกันได้
ครับ
หยิบจับได้นะคะพี่
มันศูนย์เก้าแล้วหนึ่งศูนย์อ่ะถ้าถ้าเป็นศูนย์หกอะแพงนะครับ
ค่ะ อ่ะ พี่ไพรัตน์ถามบอกว่าหนุมานแบบแท่นพ่อปานประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
อืม สวยๆก็แสนกว่านะครับแต่ถ้าไม่สวยก็หลักหมื่นนะครับ
อืม ค่ะ ตะกรุด หนึ่งศูนย์แปด
ร้อยแปด
อ่า ร้อยแปด
อ่า
ต้องพูดอย่างนี้
เขาเรียกตะกรุดร้อยแปดนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อทองแดงนะครับอยู่หมื่นเศษๆนะครับ
ค่ะ หลวงพ่อสุด ค่ะ หมื่นเศษๆนะคะ อ่า พี่สุประชัยถามบอกว่า อ่า พี่สุประชัยเพิ่งเข้ามานะคะ
ครับผม
ก็สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ แฟนคลับของอาจารย์มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ จริงๆแล้วทุกๆสัปดาห์เราก็คงเปิดสายให้ได้พูดคุยกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ก็จะได้สืบสานเกี่ยวกับเรื่องของการดูพระ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
อ่า
นะ
สวัสดีพี่เปี๊ยกบ้านนานะครับสวัสดีพี่สุประชัยแล้วก็พี่ไพรัตน์นะครับนะ
ค่ะ อืม หลายท่านเลยเพิ่งเข้ามานะคะ
แล้วก็อีกหลายๆท่าน
ค่ะ นะ คุณสุประชัยก็มาพี่โกเมนี่เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วนะคะอาจารย์
ครับผม
นะคะ มีแฟนคลับ อ่า ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมค่ะ บล็อกทองคำอาจารย์
ถ้าสวยๆแดงๆก็เจ็ดแปดหมื่นนะ
อื
อ่าห่วงเชื่อมทองคำนะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์นะแล้วแต่ผิวนะจมูกดีไหมนะเจ็ดแปดหมื่นได้นะครับ
ม ค่ะ เจ็ดแปดหมื่นได้อยู่
ใช่แต่ถ้าเป็นบล็อกรองลงมานะครับพวกพอขีดพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาถอยลงเอ้ยพอขีดแพงกว่าพอขีดเจ็ดแปดหมื่นประทานโทษ พอ
<chuckles>
พอขีดเจ็ดแปดหมื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นบล็อกทองคำราคาขยับลงนิดนึง
ค่ะ
นะห้าหกหมื่นอย่างเงี้ยนะ
อ่า ยังพอไปได้อยู่
ใช่บล็อกธรรมดาก็สามสี่หมื่นนะครับ
ค่ะ นะคะสำหรับใครที่ยังคงเล่นพระอะไรที่ยังไม่แน่ใจว่าที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยแท้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อืม
หรือว่าแท้แล้วอยากจะ
ครับ
อ่า แบ่งปันให้อาจารย์ช่วยเช่าต่อส่งไปได้เลยนะคะที่
ส่งมาได้เลยอ่า อาร์ ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า นะครับนั่นคือ ไอ ดี ไลน์ ของผมเองนะครับนะ
ค่ะ นะคะหรือว่าโทรไปนัดแนะอาจารย์ได้ สัปดาห์นี้อาจารย์ไปไหนคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่ที่นี่เลย
ไม่ได้ไปไหนนะ อ๋อ ยังอยู่ที่ อ่า เหรียญพ่อโบสถ์น้อยค่ะอาจารย์
อันนี้คุณสุประชัยนะถามมานะครับเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับ
คุณสุภชัยถามค่ะ
ดำเมี่ยมๆเลยแสนกว่าบาท
อืม เนื้ออะไรอ่ะ ดำเมี่ยมๆอย่างเงี้ยอาจารย์
ทองแดงทองแดงเนื้อเดียวเลยไม่มีไม่มีเนื้ออื่นนะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยแต่ถ้าเป็น
ทองแดงเท่านั้นนะคะ อ๋อ
ย้อนยุค
ค่ะ
นะย้อนยุคนี่จำปีไม่ได้มันหนึ่งเก้าแล้วมันหนึ่งห้าเนี่ยถ้าจำจำจำไม่ได้ละสองปีเนี่ย
งั้นอาจารย์บอกมาสอง สองอันเลยได้ไหมคะ
นะ ถ้าถ้าเป็นย้อนยุคก็อยู่พันต้นนะครับ
ค่ะ อ่ะ สายต่อไปเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์รันครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
อ่า สวัสดีครับอาจารย์อ่าเหรียญหลวงพ่อเงินวัดพญาหอมรุ่นแรกอ่าเล่นหาราคาประมาณเท่าไหร่อะครับ
สวยๆหลักล้านครับ
สวยๆหลักล้านครับถ้าไม่สวยก็ลดหลั่งกันไปเหรอ
ครับผม ใช่ครับไม่สวยก็ราคา
ตามสภาพใช่ไหมคะอ่า
ไหลลงเรื่อยๆครับผม
ครับครับอ๋อสวยๆนี่หลักล้านหลวงพ่อเงินวัดพญาหอมนะครับ
ใช่รุ่นแรกนะครับล้านเศษได้แน่นอนถ้าสวย
ครับครับครับอืมครับครับแล้ว หลวงพ่อคงวัดสามปางงามหลวงพ่อคงวัดสามปางงามเนื้อ เอ่อเขาเรียกเนื้อ
อัลปาก้า
เนื้ออะไรนะเนื้อเนื้อลงยานะครับ
อ๋อถ้าเป็นเงินลงยานะครับ
ไม่ใช่เงินลงยาเป็นเป็น เป็นทองสีทองอะครับกระไหลทองลงยาครับ
กระไหลทองลงยาปกติเหรียญถ้าเหรียญสวยๆเลยเนี่ยนะมันจะกระไหลทุกเหรียญอืม
อ่าอ่าอ่า
พวกเหรียญเงินลงยาจะกระไหลทุกเหรียญนะครับ
อ่ากระไหลทองนะครับอ่าอ่า
สวยๆสวยๆก็สวยๆก็ล้านต้นๆครับแต่ถ้าไม่สวยก็แสนสองแสนไม่สวยเนี่ยแสนสองแสนถ้าสวยเนี่ยสองล้าน
เท่าไหร่นะ อ๋อ ครับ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 
ราคาจะกระโดดขึ้นไปเลย
ครับ
นะครับ
ส่งแล้วก็ส่งให้จารันดูได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับผม อาร์ ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า ครับ
ครับครับอืม
ครับผม
ครับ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 
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวพอมีอะไรอีกนะอ่า แล้วก็
ถามได้ค่ะ
แล้วก็แล้วก็อ่าครับขอบคุณมากครับอาจารย์นะครับครับ
อ๋อ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่ยังมี
รับ
ค่ะ
ความตื่นเต้นอยู่นะ
อา เดี๋ยวบางทีจะถามอย่างเงี้ยต้องจดไว้นะอาจารย์ บางทีพอเข้าสายแล้วลืมไง
แล้วเขาจดไว้เผื่อเผื่อเผื่อเราลืม
ใช่นะคะ
นะเผื่อเราลืมแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลคเชอร์ไปดีกว่า
อะ ใช่ค่ะ ค่ะเหรียญโบสถ์ลั่น ตาสองชั้น
อ่า
เสาอากาศสวย เท่าไหร่คะอาจารย์
สวยเนี่ยหมื่นกว่าบาท
สวยเลย
หมื่นยืนพื้นเลย
ยืนพื้นที่หมื่นนะคะ หมื่นเท่าไหร่อาจารย์พอจะ
ใช่ครับผมหมื่นหมื่นเศษๆอ่ะ
หมื่นเศษ
ใช่ครับแต่ถ้าถ้าไม่สวยในราคาอยู่พันต้นเลยนะ
ๆอ๋อ คือโดด
นะ
โดดไกลเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่เวลาพระสวยๆมาในราคากระโดด
ค่ะ
จากเขาเล่นกัน สองพัน สามพัน เนี่ยอาจจะอาจจะขึ้นไป
อา
เจ็ดแปดพัน ได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเสาอากาศสวยๆเนี่ยยืนพื้นที่หนึ่งหมื่นนะครับ
นะคะ อ้าว ตอนนี้ยังคงเปิดสายอยู่เวลาเหลืออีกนิดเดียวนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดใครโทรมาตอนนี้เนี่ยโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์สอง
อืม
หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่งนาทีเดียวทันหรือไม่ทันอ่ารีบเลย
นะคะ ใช่เหลือนาทีเดียวนะทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังกันได้ในเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกด
อืม
Subscribe แล้วก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะคะ เหรียญพัดยศ หลวงพ่อรุ่ง วัดท่าระบือ วัดท่ากระบือสองห้าศูนย์ศูนย์
บอกไปแล้ว
อันนี้บอกไปแล้วนะคะ
นะ บอกไปแล้วนะครับพัดยศหลวงพ่อรุ่งถ้ามีส่งรูปมาได้เลยยินดีรับเช่านะครับ
อืม ค่ะนะคะ
แม้กระทั่งเนี่ยทุกคำถามที่ส่งมาทุกพระเครื่องนะครับส่งมาหาผมได้เลยไม่จำกัดว่าจะเป็นพระห้อยคอพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ผมเช่าหมดนะครับอาร์
ค่ะ
ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า นะครับเบอร์โทรก็ ขึ้นให้ทางด้านล่างหน้าจอนะครับ
ขึ้นอยู่ด้านนี้เลย
ศูนย์ แปดสาม
ค่ะ
สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ยังคงเป็นเบอร์เดิมอยู่
ถ่ายรูปเอาไว้ได้
นะครับเดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบนะครับ เอาละครับวันนี้เวลาหน้า
ค่ะ หมดแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงทุกแชร์
ครับ
ทุกไลค์ ทุกๆคำถามที่มานะคะ ยังไงดูไม่ทันอย่าลืมไปดูย้อนหลังกันนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเทปที่สำคัญ
ครับ
แล้วก็ทำให้คุณรู้มากขึ้นกว่าเดิมสำหรับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะ วันนี้
ครับ
หมดเวลาลงแล้วค่ะ อาจารย์รันมรดกไทยดิฉันออยณัฐิชากรกลัมพนันท์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสัปเอ่อไม่ใช่ถึงสัปดาห์หน้านะวันพุธวันพุธนี้จะเป็นพระอะไรคอยติดตามกันนะคะ
วันพุธ ที่จะถึงนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ